Grace Apinpitcha ค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Club Med Bali ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ โรงแรมเขาใหญ่มากมาก ใหญ่มากนะคะ ไม่รู้กี่ร้อยไร่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใส่ใส่รัดข้อมือนะคะก็ ไปเบิกน้ำได้ฟรีเลยค่ะ เพียงแค่จ่ายแค่ครั้งเดียวนะคะ วันนี้เรามาเล่นน้ำกันเลยค่ะ วันนี้เรามาเล่นน้ำนะคะกาย เราไปตรงน้ำลึกแล้วกายตีลังกาโชว์เลย
โอเคตรงนั้นเหรอ
อย่าเพิ่ง มามาจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นน้ำตื้น มามา ตอนนี้มามา
เป็นยังไง โดนหม่าม้าแกล้งนะ คนท้องเนี่ย ตอนนี้เล่นน้ำไม่ค่อยได้นะคะ แต่จริงๆก็เล่นได้แหละ แต่ว่าวันนี้อยากแบบว่าพักผ่อนก่อน ก็เดี๋ยวจะปล่อยเด็กๆเขาเล่นกันไปค่ะ
เราไปตรงน้ำลึกกันเลยค่ะ
De notre école. Toi, tu seras pas Yara parce que Yara, elle est vraiment grande.
น้องกายกำลังมานะคะ โอ้ต้องนาน กายเพิ่งถึงตรงนั้นเอง ตีลังกากันดีกว่าค่ะ ได้
Mais tu l'aimes? Mais moi, je dois choisir quelqu'un. Attends, qui j'aime pas à fond ou juste...
ของแอมกระโดดอ่ะ ไม่มีห้ามกระโดดอ่ะ ค่ะ
언니 물안경. 언니 내 물안경 좀 갖고 와줘.
พอเล่นน้ำนะคะ คอแห้ง ก็เราก็จะไปเอาน้ำกินที่บาร์นะคะ ก็ของเด็กนะคะ ก็ไม่สามารถเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ผู้ของผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถเอาแอลกอฮอล์เอาได้ทุกอย่างเลย ของเด็กได้แค่น้ำอัดลมน้ำผลไม้อะไรพวกนี้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไปกันเลยค่ะ ว้ายร้อน ใส่ใส่รัดข้อมือนะคะ อัน เราไปกันเลยค่ะ อยากติดถ้าเกิดอยากติดตามรายละเอียดนะคะ ไปดูได้ที่ช่องทูมาดามทีวีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเราจะว่ายกลับจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น ใครถึงใครแบบว่าถึงสมมติว่าหนูถึงก่อนอะไรแบบนี้กายอ่ะไปถึงทีหลังใช่ไหมกายก็จะต้องไปเอาน้ำให้หนูอย่างเช่นหนูต้องการกินโค้กใช่ไหมกายก็จะต้องเดินไปเอาโค้กให้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนชนะก็ได้สั่งนะคะ เย้ กายกายขี้โกงกายโดนแย่ถีบตลอดเวลาเลยแล้วใครจึงถามพี่
ใครชนะ
หนู กายต้องไปเอาน้ำมาให้เจ้ ไม่เอา ไม่แข่งเกมกันไงใครว่ายมาถึงก่อนนะคนที่แพ้จะต้องไปเอาน้ำมาให้คนชนะ กาย ขอผ้าเช็ดตัวไปด้วยกาย ผ้าเช็ดตัว อะไรของของยำพารักเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ น้องกายอ่ะขอแข่งใหม่อีกด้านหนูก็ เสกเยอะเลยค่ะได้เลยค่ะมาคราวนี้แพ้ต้องไปเอาน้ำให้จริงๆนะกายพอ
ตรงนี้นะ แต่กี้ก็บอกจะวิ่ง เมื่อกี้ไก่เกาะขาเจแล้วไก่ก็
กายก็ขี้โกงเหมือนกัน เพราะว่ากายดึงขา ไม่ใช่ แต่ก่อนหน้านี้กายขี้โกงตอนที่เรากายก็ดึงขาหนู เย้
ว่ามาม่าตัดสินให้ไปด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ
แข่งทำไมเนี่ยทำไม ว่าจะหลอกใช้กายอ่ะ ทำไมว่าจะหลอกใช้กายอ่ะ
I want watermelon.
And what? I want to fight.
บ๊ายบาย
กายเป็นคนไทยไม่ใช่เหรอทำไมถึงหนูต้องมาด้วยอ่ะ ทำไม มาเลย Um, one Coke, one Sprite, and
One Coke, one Sprite.
one watermelon.
You all you need some ice?
Yes.
Yeah. Coca-Cola.
Sprite.
Sprite. One Sprite. And what's the other one?
Thank you. Orange.
Orange juice.
น้ำแตงโมหมดนะคะ มาม่าอดกิน น้ำแตงโมหมดนะคะ มาม่าอดกิน ก็เลยเอาน้ำส้มไปให้แทน มาค่ะ น้ำแตงโมไม่มีค่ะ มีแต่น้ำส้ม
โอเคได้ อะไรนะน้ำส้วม
ส้วม
น้ำส้วม
เนี่ยเขาไปเอามาจากโถเนี่ย
<laughs> ไม่ได้
น้ำส้ม
ชื่นใจค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ แถมมีคนเดินไปเอาเครื่องดื่มมาให้อีก เครื่องดื่มก็ฟรีๆดีๆ อ่า เมื่อกี้นะคะ น้องเกดน้องกายเขาทำท่าจะโดดน้ำ ใครแบบติดตามพวกเราอยู่จะรู้ว่าเกดใจชอบกระโดดน้ำตีลังกาอะไรประมาณนี้ แต่เมื่อกี้ lifeguard เขาดูแลเขาบอกว่าห้ามโดดห้ามโดดค่ะ ก็ดีเหมือนกัน คือเราจะเห็น lifeguard เดินป้วนเปี้ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เป็นความปลอดภัยอีกทีหนึ่งประทับใจมากๆค่ะ ไปดูน้องเกดน้องกายเล่นต่อแล้วกัน
แบ่ ไปไปไปเล่นฝั่งนู้นกันเถอะไปเล่นฝั่งนู้นใช่ไหม
ถ้าเกิดใครอยากมาชิลๆสบายๆสนุกสนุกแบบนี้นะคะ มีกิจกรรมตลอดวัน ก็มาได้ที่ Club Med Bali นะคะ มา
ไปไปไปต่อ
จ่ายครั้งเดียวกินได้บุฟเฟ่อะไรได้หมดเลยนะคะ วันนี้ไปกันแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปเล่นแล้วนะ บ๊ายบาย